สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับครูเบียร์อีกแล้วนะครับ กับบทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องเฉลยการบ้าน สอนโดยครูปัญญาปั้นหนึ่งเพชร เรียกสั้นๆว่าครูเบียร์ได้นะครับ การบ้านมีดังนี้ รหัส 211 การหารลงตัวและการหารไม่ลงตัว หน้าที่ 14 รหัส 213 การหาผลหารและเศษ หน้าที่ 16 ก่อนอื่นให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ เล่ม 2 ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวครูเบียร์จะมาเฉลยการบ้าน แล้วนักเรียนดูในแบบฝึกหัดของนักเรียน ว่านักเรียนทำถูกหรือทำผิด ถ้านักเรียนทำผิดให้นักเรียนแก้ไขให้ถูกต้อง เดี๋ยวครูเบียร์จะอธิบายให้อย่างละเอียดว่าการบ้านแต่ละหน้ามีวิธีการทำอย่างไร เรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 14 การหารลงตัวและการหารไม่ลงตัว เหมือนในรูปเลยนะครับ ครูเบียร์ให้เวลา 30 วินาทีในการเปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ เล่ม 2 หน้าที่ 14 เรื่องการหารลงตัวและการหารไม่ลงตัว ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะครับ การหารลงตัวคืออะไร การหารที่ไม่มีเศษ หรือเศษเป็นศูนย์ เป็นการหารลงตัว จำเอาไว้เลยนะครับนักเรียน การหารที่ไม่มีเศษ หรือเศษเป็นศูนย์ เป็นการหารลงตัว ต่อไปการหารไม่ลงตัว ก็คือการหารที่มีเศษ เป็นการหารไม่ลงตัว และเศษน้อยกว่าตัวหาร นักเรียนต้องจำเอาไว้เลยนะครับ การหารที่มีเศษ เป็นการหารไม่ลงตัว และเศษน้อยกว่าตัวหาร เมื่อนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์หน้า 14 แล้ว เรามาดูคำสั่ง ให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวน และเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยม เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยนะครับ ในแบบฝึกหัดกำหนดตัวนับ 13 อัน จัดตัวนับ 13 อันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3 อัน ได้กี่กลุ่มและเหลือกี่อัน วิธีการนะครับ นักเรียนก็จัดตัวนับเป็นกลุ่มกลุ่มละ 3 อัน ครูเบียร์จัดเป็นกลุ่มกลุ่มละ 3 อันได้ดังนี้ นักเรียนก็นับ 1 2 3 เป็น 1 กลุ่ม 1 2 3 เป็นอีก 1 กลุ่ม 1 2 3 เป็นอีก 1 กลุ่ม 1 2 3 เป็นอีก 1 กลุ่ม เราก็จะได้กลุ่มละ 3 อัน 4 กลุ่ม และเหลือ 1 อัน ดังนั้น 13 หารด้วย 4 เป็นการหารแบบไม่ลงตัว นักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมไม่ลงตัว ทำไมข้อที่ 1 เป็นการหารแบบไม่ลงตัวครับนักเรียน ใช่แล้วครับ เพราะว่ามีตัวนับเหลือ 1 อัน หรือเป็นเศษ 1 นั่นเอง จำได้ไหมครับที่ครูเบียร์บอกว่า การหารที่มีเศษ เป็นการหารไม่ลงตัว และตัวเศษน้อยกว่าตัวหาร ข้อนี้ 1 ที่เป็นเศษ น้อยกว่าตัวหารที่เป็น 3 ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันเลยนะครับ ข้อที่ 2 โจทย์กำหนดตัวนับ 11 อัน จัดตัวนับ 11 อันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 4 อัน ได้กี่กลุ่ม และเหลือกี่อัน ครูเบียร์ก็แบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 4 อัน นับ 1 2 3 4 เป็น 1 กลุ่ม 1 2 3 4 เป็นอีก 1 กลุ่ม เราก็จะได้กลุ่มละ 4 อัน 2 กลุ่ม และเหลือ 3 อัน ดังนั้น 11 หารด้วย 4 เป็นการหารไม่ลงตัว นักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมไม่ลงตัว ทำไมข้อ 2 ถึงเป็นการหารไม่ลงตัว เพราะว่าข้อนี้เมื่อนักเรียนแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 4 อัน ได้ 2 กลุ่ม เหลือตัวนับ 3 อัน แสดงว่าข้อนี้มีเศษเป็น 3 ดังนั้นเป็นการหารไม่ลงตัว เพราะว่าครูเบียร์เคยบอกว่า การหารที่มีเศษเป็นการหารไม่ลงตัว และเศษน้อยกว่าตัวหาร ข้อนี้เศษเป็น 3 น้อยกว่าตัวหารที่เป็น 4 ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันเลยนะครับ โจทย์กำหนดตัวนับ 10 อัน จัดตัวนับ 10 อันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 5 อัน ได้กี่กลุ่ม และเหลือกี่อัน ครูเบียร์ก็จัดการแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ 5 อัน นักเรียนก็นับเลยครับ 1 2 3 4 5 เป็น 1 กลุ่ม 1 2 3 4 5 เป็นอีก 1 กลุ่ม เมื่อนักเรียนแบ่งกลุ่มละ 5 อัน ก็จะได้ 2 กลุ่ม และเหลือ 0 อัน ดังนั้น 10 หารด้วย 5 เป็นการหารลงตัว นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมลงตัว ทำไมข้อที่ 3 เป็นการหารลงตัว เพราะว่ามีตัวนับ 10 อัน เมื่อนักเรียนแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 5 อัน แบ่งได้ 2 กลุ่ม และเหลือ 0 อัน หรือมีเศษเป็น 0 นั่นเอง นักเรียนจำได้ไหมครับ การหารที่ไม่มีเศษ หรือมีเศษเป็น 0 เป็นการหารลงตัว สรุปการหารลงตัวและการหารไม่ลงตัว การหารที่ไม่มีเศษหรือเศษเป็น 0 เป็นการหารลงตัว การหารที่มีเศษ เป็นการหารไม่ลงตัว และเศษน้อยกว่าตัวหาร ต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์เล่ม 2 หน้าที่ 16 เรื่องการหาผลหารและเศษ การหาผลหารและเศษหน้าที่ 16 เหมือนในรูปเลยนะครับนักเรียน ก่อนอื่น การหาผลหารและเศษ การหาผลหารที่ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารทำได้โดย หาจำนวนที่นำมาคูณกับตัวหาร แล้วผลคูณเท่ากับตัวตั้ง หรือใกล้เคียงกับตัวตั้งมากที่สุด แต่น้อยกว่าตัวตั้ง และเศษต้องน้อยกว่าตัวหาร ต่อไปให้นักเรียนดูในแบบฝึกหัดเลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างในแบบฝึกหัดก่อนนะครับ ไปดูกันเลย ตัวอย่างในแบบฝึกหัดนะครับ คำสั่งให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลหารและเศษ ตัวอย่างก็คือ 7 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไร โดยนักเรียนต้องใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร จากประโยคสัญลักษณ์การหาร 7 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไร นักเรียนต้องเปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณ ตัวอย่างเปลี่ยนได้ดังนี้ 2 คูณจำนวนใดเท่ากับ 7 เนื่องจาก 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 และ 7 ลบด้วย 6 เท่ากับ 1 ดังนั้น 7 หารด้วย 2 ได้ 3 เศษ 1 ต่อไปเรามาดูข้อที่ 1 กันเลยนะครับ ข้อที่ 1 13 หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไร โดยนักเรียนต้องใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร จากประโยคสัญลักษณ์การหาร 13 หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไร นักเรียนต้องเปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณ เปลี่ยนได้ดังนี้ 5 คูณจำนวนใดเท่ากับ 13 นักเรียนก็ต้องท่องสูตรคูณ 5 1 5 5 2 10 เนื่องจาก 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 และ 13 ลบด้วย 10 เท่ากับ 3 ดังนั้น 13 หารด้วย 5 ได้ 2 เศษ 3 นักเรียนคนใดได้คำตอบเท่ากับเหมือนครูเบียร์ 2 เศษ 3 แสดงว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ต่อไป ข้อที่ 2 32 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไร โดยนักเรียนต้องใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร จากประโยคสัญลักษณ์การหาร 32 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไร เปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ดังนี้ 4 คูณจำนวนใดเท่ากับ 32 นักเรียนก็ต้องท่องสูตรคูณแม่ 4 4 คูณ 1 เท่ากับ 4 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 4 คูณ 4 เท่ากับ 16 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 4 คูณ 7 เท่ากับ 28 4 คูณ 8 เท่ากับ 32 เนื่องจาก 4 คูณ 8 เท่ากับ 32 และ 32 ลบด้วย 32 เท่ากับ 0 ดังนั้น 32 หารด้วย 4 ได้ 8 เศษ 0 นักเรียนคนใดตอบคำตอบเหมือนครูเบียร์ 8 เศษ 0 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เก่งมากๆเลยครับนักเรียน ต่อไปเรามาดูสรุปการหาผลหารและเศษกันนะครับ การหาผลหารที่ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารทำได้โดย หาจำนวนที่นำมาคูณกับตัวหาร แล้วผลคูณเท่ากับตัวตั้ง หรือใกล้เคียงกับตัวตั้งมากที่สุด แต่น้อยกว่าตัวตั้ง และเศษต้องน้อยกว่าตัวหาร สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ